แล้วเพื่อนๆวันนี้พี่ภูจะมารีวิวช้างแมมมอธกับไดโนเสาร์ทีเร็กซ์
พ่นไฟได้ใช่ไหมครับ
อืม
โอเค อ่ะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับ โอเคนะครับ อ่า ไปดูกันเลยครับ
แรกแมมมอธ
แมมมอธมันเป็นยังไงบ้างครับหมายนี้มันเป็นยังไงครับ โอ้ มันมีอะไรครับ มีงวงนะครับ
หัว
งวงมีไฟไหมครับเนี่ยเวลาใส่ฐาน
ไม่มีแต่งา
งา อ๋อ งามันมีไฟใช่ไหมตามีไฟ แล้วมีหางมีไฟใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวลองเปิดให้ดูหน่อยสิครับ ให้เพื่อนๆดูหน่อย
เอา
อ่า ออกเลย อ่า โอ้โห เป็นนี้เลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เสียงเหมือนด้วยนะครับเนี่ย ช้างแมมมอธนะครับ
ตาสีเขียว
อืม หัวมันโน หัวมันทรงหัวมันเนี่ยมันจะสูงเลยเนาะใช่ไหมอ่า หัวโนหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมโอเค อืม เออ
โอเค
นะครับ อ่า ต่อไปครับ
ช้างขาบีรู
อ่า
โอ้มีรูใหญ่ด้วย
โอเค อ่ะ ต่อไปครับตัวไหนครับ ต่อไปเป็นไดโนเสาร์พ่นไฟใช่ไหมครับ
นี่ตัวนี้เลย
อ๋อ ตัวนี้เลย
แต่ผมสั่งเป็นตัวนี้
อืมอ๋อ
ออกไข่ได้
เอาไข่ได้อ่ะอ่ะดูจากดูจากของจริงเลยดีกว่า
ใส่ไข่
มา ไหนเป็นยังไงบ้างครับ ไหนใส่ออกไข่ตรงไหน
ออกไข่ตรงนี้
ออกไข่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ นี่
ใส่
อ่ะ ใส่ไข่สิ
ไข่ สามฟอง
อ่า ไข่มีสามฟองครับที่ให้มาใช่ไหมครับ อ่า ไหนดูที่ใส่ยังไงบ้าง
เฮ้ย มันก็สไลเดอร์เลย
เอ๊ะทำไมล่ะครับ
ดูดูดูมาหนึ่งนะมาหนึ่งค่ะที่ออกมาก่อน มันสไลเดอร์มาก ดูดูนะ
อ๋อ
ที่ก็ใส่ใบเลข หู
โอ
สไลเดอ้ร์นี่มา
อ่ะ ใส่ทั้งสามอันเลยครับ ทั้งสามฟองเลย
สไลเดอร์ฟิก
อ่ะ ครับโอเค
ฟิก
อ้าวคราวนี้
เสร็จแล้ว
คราวนี้มันพ่น มันพ่นไอน้ำได้ใช่ไหมครับ ตัวนี้พ่นควันได้ ตรงไหนครับ ที่พ่น ที่ใส่น้ำ อ่า ตรงนี้ตรงหัวมันนะครับ
ทำไมน้ำมันเปียกๆเนี่ย
ไม่รู้ อ๋อ ต้องใส่ที่ใส่น้ำเมื่อกี้มาครับ อ่ะ
อืม
อ่า ใส่น้ำเสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยนะครับ
รอให้ดีเลยนะน้ำจะหก
โอเค อ่า โอเค
อ่ะ
อ้าว
นี่มันมดนะ
เดี๋ยวจะเปิดดูที่เปิดตรงไหนครับที่เปิด
โอ้น้ำหยดติ๊งๆเลย
ที่เปิดอยู่ตรง
เออตรงนี้
อ่า
โอ้น้ำหยด
โอเค อ่า เดี๋ยวลองเปิดดู
เช็ดก่อนไหมเนี่ย
อ่า ไม่เป็นไรครับ เปิดได้เลย อ๋อ
นะ
มันกระพริบไฟ
ดูดูดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะ
อ่า
ดูตรงปากมันนะ
ครับ แล้ว
แล้ว
นะแล้ว
มันมันจะร้องแฮ่นะ
โอ้โห
นี่ น้ำนี่
โอ้พ่นไอน้ำเลยนะครับ โอ้ควันโอ้โห
อุ้ยสวย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วไข่ก็ออกมา เอ๊ไข่ออกมาแล้วหนึ่งฟอง
เฮ้ย เอาออกมาแล้วหนึ่งใบ
ไข่ออกมาแล้วหนึ่งฟองนะครับ
ใส่ไปอีก
อืม
ใบที่สอง
โอ้โห
โอ้เย็นอ่ะ
เย็นเลยใช่ไหมครับ
มันแอร์เลย
เออ
ตกมาแล้วใบที่สามหล่นตก
อ่า ไข่หล่นมาแล้ว
ตอนนี้แหละ
อ่า
ว้าวนี่ไอ้น้ำ
ไอ้น้ำออกมาตรงตรงช่องของรูมันนะครับ
แต่
อ่าสองฟองแล้ว ก็จะมีไฟด้วยนะครับ ไฟ ไฟตรงที่ออกมาจากหน้าอกมันนะครับ อ่าใบที่สามมาแล้วนะครับ
ใบที่สา ม
โอ้โหเย็นสบายเลย
เย็น
พี่ภูมิถูกใจเลยนะครับ อื
น่าจะหมดแล้วมั้ง
ม อืม อ่าไหนหันหน้ามาฝั่งนี้สิครับ ให้ดูด้านหน้าบ้าง โอ้ นี่นะครับชนพ่นโอ้โห อืม
นั่นแหละ
ตัวนี้มันขยับตรงไหนได้บ้างครับ
อ๋อตรงนั้นเหรอเรื่องนั้นเหรอ นี่เขาปิด
อ่า อ่าปิดก่อน อ่าปิดเลยครับ ปิดเลย อ่าดูซิมันขยับตรงไหนได้บ้าง ตา
เหยียบตรงแขนเป็นอิสระเลย
อืม อ๋อ แขนยกได้นะครับ แล้วก็ตามันก็มีไฟใช่ไหมครับ เวลาเปิดใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็ขาก็ขยับได้ หางก็ขยับได้นะครับ หาง
เก็บไม่ได้
อ่า ไม่ได้เหรอ ไม่ใช่มันแกว่งเหรอครับ แล้วก็
สามารถถอดออกได้
อืม อ๋อ ถอดออกได้นะครับ โอเค
ถอดยากหน่อย
อ่า โอเค อ่า
ป่ะสบายบรือ
ของ
ป่ะ
อืม
กระแตง กระแตงกระแตง สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ภูมิด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้ำหมดแล้ว
อ่า
อุ้ย
โอ้โห
ตกไปแล้วไม่ใช่มันจะพังแล้วเหรอ
<laughs>